เพชรยนต์สวัสดีค่ะ อยู่กับจ๊ะจ๋านะคะ ที่ปรึกษาด้านการขายค่ะจ๊ะจ๋าอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์ค่ะ เหมือนเดิมเช่นเคยวันนี้จ๊ะจ๋ามีรถเพิ่งเข้ามาใหม่ ๆนะคะ มารีวิวให้ลูกค้าได้ชมกันค่ะลูกค้านะคะ เป็นรถเก๋งอีโคคาร์นะคะสำหรับรถเก๋งคันนี้นะคะ เป็นรถโตโยต้านะคะยาริสปี สองพันสิบเก้า ค่ะ เครื่อง หนึ่งจุดสอง ตัว G นะคะ เป็นตัวท็อปนะคะ ลูกค้าสีสวยๆ แบบนี้เลย เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะจ๊ะจ๋าก็ได้รีบรีวิวนะคะ ให้ลูกค้าได้ชมกันเลย คันนี้ที่เพชรยนต์เสนอขายเพียงราคา สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ตกผ่อนเดือนละ แปดพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าสำหรับจัดเต็มนะคะ ในกรณีจัดได้เต็มนะคะ ก็คือลูกค้าสามารถผ่อนได้เดือนละ แปดพัน นิดๆเท่านั้นเองค่ะ รถคันนี้ไมล์วิ่งน้อยมากนะคะ ไมล์วิ่งเพียง ห้าหมื่นเจ็ดพัน กว่ากิโลเมตรนะคะ เดี๋ยวจ๊ะจ๋ามาจะมารีวิวนะคะ รายละเอียดรอบคันให้ดูกันเลยค่ะ มาดูส่วนของไฟด้านหน้ากันก่อนเลยนะคะ อันดับแรกนะคะ มาดูนะคะความสวยงาม ความโค้งนะคะ การออกแบบดีไซน์นะคะ ให้ดูเป็นแนวสปอร์ต ไฟยังสวยๆ ใสๆ อยู่เลยนะคะ เป็นไฟแบบโปรเจคเตอร์นะคะ ถัดมาด้านล่างก็จะเป็นแบบไฟ daytime running light นะคะ มีมาให้แล้ว แล้วก็มีไฟตัดหมอกนะคะ มาให้เรียบร้อย ไฟนะคะยังใสๆ ใหม่ๆ อยู่เลย ไม่มีรอยแตกรอยงานะคะอ่ะส่วนกระจังหน้าจะเป็นคล้ายๆตัว V นะคะ จะออกแบบให้ดูโฉบเฉี่ยวและสวยงามนะคะ แล้วก็ถัดมาด้านล่างก็จะเป็นกันชนนะคะ กันชนด้านหน้าจะเป็นสีตัดกับสีดำนะคะ แล้วก็สีเขียวกับตัวรถทำให้ดูลงตัวและดูสวยงามมากยิ่งขึ้นค่ะ สวยงามมากนะคะคันนี้ประวัติการชนไม่เคยผ่านการชนนะคะ ไม่เคยตัดต่อตัวเครื่อง ไม่เคยพลิกคว่ำไม่เคยจมน้ำค่ะ เจ้าของเดิมใช้งานมือเดียว สภาพสวยสภาพเดิมจริง ๆนะคะ อ่ามาดูส่วนของล้อกันต่อนะคะ ล้อก็จะเป็นล้อแม็กแบบอัลลอยนะคะ เป็นแม็ก two-tone นะคะแม็กอ่าน็อตสี่รูนะคะแม็ก two-tone สีดำตัดกับสีเงิน metallic นะคะยางได้ยางปีใหม่เลยนะคะ ลูกค้าได้ยางปีสิบเก้านะคะ ยางยังใหม่ ๆ อยู่เลยนะคะ ใหม่มากจริงๆ ยางปีสิบเก้านะคะ ขอบสิบหกทุกชิ้นส่วนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นล้อแม็กหรือว่าน็อตนะคะ ชิ้นส่วนเดิมอะไหล่เดิมจากโรงงานนะคะ แท้ทุกชิ้นส่วนอ่ะมาดูส่วนของใต้ซุ้มล้อนะคะ ให้ดูด้านอ่าด้านในนะคะ ให้ดูความเดิม อ่า ลูกค้าจะได้มั่นใจว่าดูรีวิวรถคันนี้นะคะ ลูกค้าได้รถเดิมเดิมไปแน่นอนนะคะอ่ามาดูส่วนของกระจกมองข้างค่ะ จะเป็นแบบพับอัตโนมัติไฟฟ้า ออกแบบตัดให้ตัดกับตัวรถสีเขียวนะคะ จะทำให้ดูลงตัวและสวยงามมากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็มาพร้อมไฟเลี้ยวกระจกมองข้าง ส่วนนะคะกันสาดนะคะกันสาดรถคันนี้ก็ติดมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ จากโรงงานเลยนะคะ แล้วก็กระจกนะคะ สังเกตสัญลักษณ์นะคะโตโยต้านะคะ ถ้ารถเคยผ่านการชนเนี่ย หรือว่าการชนหนักหรือว่าพลิกคว่ำเนี่ยจะไม่ได้กระจกเดิมแน่ๆเลยนะคะ จะไม่ได้กระจกเดิมเลยเนี่ย อันนี้คันนี้ยังได้กระจกเดิมสัญลักษณ์โตโยต้านะคะ ส่วนนะคะถัดมาจะเป็นที่จับประตูแบบโครเมียมค่ะ ตัดกับสีรถสีเขียวนะคะ มะนาว สวยงามลงตัวโฉบเฉี่ยวทันสมัย ดูไม่ตกเทรนนะคะ อ่ะมาดูส่วนของไฟท้ายกันค่ะ ไฟท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี นะคะ จะออกแบบมาคล้ายๆนะคะ ลักษณะคล้ายๆตัว L นะคะ โค้งมากับตัวรถมาถึงยาวมาถึงด้านนี้เลย ทำให้ดูสวยงาม นะคะทันสมัยจริงๆค่ะ รถรุ่นนี้นะคะ ตอบโจทย์วัยรุ่นแน่นอนค่ะ อ่ามาดูส่วนของนะคะ จะมีเซ็นเซอร์ถอยหลังให้ด้วยนะคะสองจุด สำหรับรถคันนี้ แล้วก็ถัดมานะคะ ด้านบนก็จะมีที่ปัดน้ำฝนให้ แล้วก็จะมีสปอยเลอร์ให้นะคะ ดูทันสมัยจริงๆ อ่ามาดูส่วนของนะคะ รอบตัวรถกันแล้วจ๊ะจ๋าจะพาไปดูภายในกันค่ะ มาดูส่วนของด้านในกันเลยนะคะอ่ามาดูส่วนอันดับแรกนะคะ เป็นแผงประตูนะคะ ส่วนแผงประตูนะคะ จะคุมคุมโทนด้วยโทนสีดำนะคะ ที่พักแขนคนขับก็จะเป็นหนังนะคะ เย็บด้วยเดินเดินด้วยด้ายตะเข็บสีแดงนะคะ ค่อนข้างจะดูเป็นโทนสปอร์ตนะคะ ดูเข้มหล่อในตัวเดียวกันเลยนะคะ แล้วก็จะมีปุ่มนะคะ ปรับอัตโนมัติไฟฟ้า ส่วนที่เปิดจะเป็นแบบโครเมียมนะคะ ถัดมาด้านนี้ก็จะเป็นปุ่ม Push Start นะคะ ส่วนสำหรับพวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัยแบบสามก้านนะคะ เป็นพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันค่ะ หุ้มด้วยหนังสีดำนะคะ ตัดด้วยสีเงินเมทัลลิกค่ะ เดินด้วยด้ายตะเข็บสีแดงนะคะ บ่งบอกถึงความทันสมัย ความลงตัวนะคะ ตอบโจทย์ทุกการขับขี่และความสวยงามค่ะ อ่ะมาดูส่วนของคอนโซลด้านหลังค่ะคอนโซลด้านหน้าค่ะ คอนโซลด้านหน้านะคะ ก็จะเป็นนะคะที่เครื่องเล่นหน้าเป็นหน้าจอ Navigator นะคะ ก็สามารถมองกล้องถอยหลังได้เล่นเครื่องเล่น audio ได้นะคะ เพิ่มความสุนทรีในการขับขี่และความบันเทิงนะคะ ในการขับขี่ตลอดทุกเส้นทางเลย ถัดมาด้านนี้ก็จะเป็นนะคะ ระบบแอร์แอร์เป็นแบบแอร์อัตโนมัติแล้วนะคะ ส่วนถัดมาด้านนี้ก็ก็จะมีที่วางแก้วน้ำนะคะ วางขวดน้ำวางแก้วกาแฟได้นะคะสองแก้ว แล้วก็จะเป็นเกียร์แบบอัตโนมัติแบบขั้นบันไดนะคะสำหรับนะคะ หัวเกียร์ก็จะหุ้มด้วยหนังสีดำนะคะ ตัดนะคะ หุ้มแนวสีดำแล้วก็จะเป็นสีดำนะคะดำเงา ส่วนคอนโซลด้านค่ะด้านกลางก็ยังนะคะ ใช้งานได้อยู่นะคะ คือมีที่วางโทรศัพท์ แล้วก็สามารถเก็บเหรียญได้นะคะ แล้วก็ส่วนถัดมาด้านนี้ก็จะเป็นที่จุดบุหรี่ไฟฟ้าค่ะ ส่วนนะคะคอนโซลด้านข้างอ่าด้านคนข้างคนนั่งข้างคนขับนะคะ ก็จะมีนะคะ จะออกแบบมาโฉบเฉี่ยวค่ะนะคะ ก็คือตัดด้วยสีเงินเมทัลลิกนะคะ ดูกว้างนะคะสำหรับนะคะ ด้านหน้า คนนั่งนะคะอ่า ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นเก๊ะเก็บเอกสารค่ะนะคะ มีช่องใส่รีโมทนะคะอันนี้ให้ด้วย อันนี้จะเป็นรีโมทนะคะปรับเครื่องเล่น ดี วี ดี นะคะ เครื่องเล่น audio นะคะ ตอบโจทย์จริงๆค่ะ อ่ะมาดูส่วนของเบาะกันต่อค่ะลูกค้า เบาะนะคะก็จะเป็นเบาะหนังเดินด้วยด้ายตะเข็บสีแดงนะคะ เป็นเบาะหนังเดิมๆแท้จากโรงงานเลยค่ะ เบาะค่อนข้างจะเดิมๆนะคะ ไม่มีรอยช้ำเลย บ่งบอกได้ถึงว่ารถคันนี้ใช้งานน้อยมากเลยนะคะ ลูกค้า เจ้าของเดิมใช้งานมือเดียวจริงๆ น่าใช้มากนะคะ ถ้าใครที่กำลังมองหารถอีโก้คาร์แล้วก็อยากซื้อให้ภรรยาหรือว่าซื้อให้ลูกสาวหรือซื้อไว้ใช้เองเนี่ย คันนี้ตอบโจทย์จริงๆค่ะ ราคาถูกนะคะ สวยใหม่เดิมทั้งคัน รถไม่ช้ำนะคะ สวยงามจริงๆ อ่ะเดี๋ยวจ๊ะจ๋าจะพาไปดูส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังกันค่ะ มาดูส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะนะคะ แผงประตูนะคะ ด้านหลังก็เช่นกันก็จะออกแบบมาแนวเดียวกันกับด้านหน้าของคนขับนะคะ มีนะคะ หนังเย็บด้วยด้ายตะเข็บสีแดง แล้วก็ที่วางขวดน้ำนะคะ แล้วก็จุดนี้ก็จะเป็นของลำโพง อ่ะมาดูส่วนของนะคะ ภายใน ภายในดูกว้างนะคะ ลูกค้า นั่งได้สามคนเนี่ยไม่แออัดนะคะ นั่งได้สามคนเนี่ยถือว่าสะดวกสบายเลยไม่แออัดนะคะ ขาวางนะคะด้านหน้าไปถึงก็ถือว่ายังไม่ติดเบาะด้านหน้านะคะสำหรับเบาะคนเบาะคนนั่งด้านหลังนะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะยังไม่มีอะไรนะคะ ลูกเล่นมากเพิ่มเติมสักเท่าไหร่นะคะ ยังไม่มีที่วางขวดน้ำให้นะคะสำหรับอันนี้คนนั่งหลังนะคะ แล้วก็ส่วนด้านนี้ถัดมาก็จะเป็นที่วางเก็บซองเอกสารนะคะ ทั้งสองเบาะเลยนะคะสำหรับเบาะหน้านะคะ ส่วนนะคะหลังคานะคะ เฮดรูมนะคะ ก็ถือว่ายังไม่ยังไม่เตี้ยไม่ไม่ไม่เตี้ยไม่แคบสักเท่าไหร่นะคะ ยังจะจ๋าสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าเนี่ยนั่งก็ยังไม่ติดศีรษะเนี่ยก็ยังเหลือเยอะอยู่นะคะสำหรับเฮดรูมนะคะอ่าแล้วมาดูส่วนของประตูที่ห้ากันนะคะ ประตูด้านหลังกันค่ะ ส่วนประตูด้านหลังนะคะ บอกได้เลยว่าเก็บสัมภาระเนี่ยได้เยอะมากนะคะ เพราะว่าเบาะตรงกลางนะคะ เบาะแถวกลางนะคะ ที่คนนั่งด้านหลังเนี่ยเพราะสามารถพับเก็บได้ค่ะ ถึง สี่สิบห้า องศาเลยนะคะ ด้านหลังใครที่อยากเก็บสัมภาระได้เยอะชอบเดินทางหรือว่าเป็นพ่อค้าแม่ค้าตลาดนัดพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์เนี่ยคันนี้ก็สามารถตอบโจทย์ลูกค้าได้นะคะ ใส่เก็บเสื้อผ้าซื้อครีมขนครีมนะคะ ไปส่งนะคะ หรือว่าไปส่งลูกค้าหรือว่าไปรับมาขายนะคะ คันนี้บรรจุได้เยอะมากๆนะคะ ลูกค้า เยอะจริงๆนะคะ ความกว้างเนี่ยจ๊ะจ๋าสุดยอดเลยจ๊ะจ๋าว่าตอบโจทย์เลยนะคะสำหรับยาริสคันนี้ ส่วนด้านล่างนะคะสำหรับรถยาริสคันนี้จะยังไม่มีล้ออะไหล่มาให้นะคะ กับตัวรถนะคะ จากโรงงานเลยนะคะ เพราะว่ารุ่นนี้จะยังไม่มีล้ออะไหล่มาให้นะคะ จะมีแต่เอ่อเครื่องมือแล้วก็แม่แรงนะคะ ไม่มีล้ออะไหล่มาให้นะคะสำหรับรถคันนี้ มาดูส่วนของห้องเครื่องยนต์นะคะ เครื่องยนต์คันนี้นะคะ เป็นเชื้อเพลิงเบนซินนะคะ ลูกค้าเป็นเครื่อง หนึ่งจุดสอง ค่ะนะคะ อ่ะให้ดูเครื่องยนต์ความเดิมนะคะ เครื่องยนต์คันนี้ค่อนข้างแห้ง ยังไม่มีรอยเยิ้มจากน้ำมันเครื่องนะคะ แห้งมาก ใช้งานน้อยจริงๆนะคะ รถคันนี้แทบจะสภาพเหมือนจะไม่ได้ใช้งานเลย นะคะ เจ้าของเดิมใช้งานมือเดียวจริงๆ สามารถเอานะคะ สำเนาไปสามารถตรวจเช็คได้ที่ศูนย์โตโยต้าทั่วประเทศได้เลย นะคะ อะไรอะไร เดิมน็อตเดิมๆทุกชิ้นส่วนนะคะ ในรถคันนี้บอกได้เลยว่าเป็นของเดิม ทั้งคัน ลูกค้าที่สนใจและอยากเป็นเจ้าของและมองหารถอีโคคาร์สวย สีสวยสดใสแล้วก็น่าใช้แบบนี้ติดต่อมาหาจ๊ะจ๋าได้เลยนะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์ค่ะ เบอร์โทรนะคะ ศูนย์ เก้า สี่ สอง เก้า แปด เจ็ด เจ็ด หก หก ค่ะ ติดต่อหาจ๊ะจ๋าได้นะคะ ทุกวันนะคะ บริษัทเปิดทุกวันสามารถติดตามเข้ามาได้เลยค่ะ ไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามให้ช่องจ๊ะจ๋าด้วยนะคะ เพื่อให้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะสำหรับวันนี้จ๊ะจ๋าขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ